โอเค ก็ สวัสดีครับ อันนี้ก็ <coughs> เรามาขี่รถเล่นเนาะ ก็ ว่างๆก็เลยลองทำเป็น เหมือนกับ คลิป EP ที่มาพูดคุยกันเกี่ยวกับ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแล้วกัน เพราะว่า <laughs> ดูท่าทางเหมือนมีหลายๆคนค่อนข้างแบบสนใจ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างสูงละ ใช่ไหมครับ โอเคก็เริ่มกันเลยดีกว่า เป็นขี่ไปคุยไปแล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องรถจักรยานไฟฟ้าแล้วกันส่วนใหญ่หลายๆคน ก็จะถามเนี่ยว่าเอ้ย พี่ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันดีไหมมันจุกจิกหรือเปล่ามัน ขี่แล้วมันประหยัดมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ จากส่วนตัวประสบการณ์ผมเองนะที่ใช้งานมา ตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็ราวๆ3 เดือนเนี่ย ค่อนข้างประหยัดมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับ ระยะทางเท่ากันเทียบกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยถ้ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปวิ่ง เดือนละประมาณ 3,000 โลเนี่ยค่าน้ำมันเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาทหรือ 2,000 อะไรประมาณนั้น อันนี้ผมเอาข้อมูลเชิงเปรียบเทียบจากน้องผมที่ใช้ตัว NMAX 155 นะ มันก็จะค่อนข้าง สูงอยู่ในช่วงนี้นะที่ราคาน้ำมันแพง กับการ สำหรับตัวผมเองเนี่ยที่ขับ ไปกลับทำงานใช้งานในชีวิตประจำวันก็เฉลี่ยวันละ80 โลครับ ก็ประมาณเดือนละประมาณ 2,000 2,000 2,000 2,500 โล ก็จะเสียค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาท นะถ้าคิดเป็น หารเป็นต่อวันก็น่าจะประมาณวันละ 6-7 บาทเท่านั้นเอง ใช่ไหม ก็ถ้าลองเปรียบเทียบกับรถจักรยานยนต์ทั่วไปเนี่ยก็วันละ80 โลนี่ก็ ประมาณเท่าไหร่อ่ะตีว่า3 ลิตรอ่ะ3 ลิตรตอนนี้น้ำมันลิตรจะ45 บาทใช่ไหม ก็100 กว่าบาทก็ต่างกันกี่เท่าก็ <laughs> ลองคำนวณดู ครับ ทีนี้มาคุยกันถึงเรื่อง สมรรถนะของมันมั่งว่าเป็นยังไงบ้างโอเคด้วยความที่มันเป็น รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะคือมันจะต้องขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ใช่ไหมทีนี้ในเรื่องของ ความได้เปรียบถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยคือแรงต้นเขาจะดีกว่า ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยอย่างเงี้ย ก็คือมันจะ มาไวกว่าพวกรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันเนื่องจากว่า ตัว มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย เขาไม่ได้ ส่งพลังงานผ่านพวกระบบขับเคลื่อน ก็คือถ้าเราบิดคันเร่งเนี่ย ตัว ชุดควบคุมเนี่ยหรือว่าตัวคันเร่งเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวกล่อง controller เพื่อ จ่ายไฟไปยังมอเตอร์นะให้มอเตอร์หมุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้เปรียบจากรถ จักรยานยนต์ทั่วไปที่โอ้โหถ้าเราบิดคันเร่งเนี่ยกว่าสายคันเร่งจะไปดึง ตัว ลิ้นผีเสื้อใช่ไหมเพื่อ จ่ายน้ำมันกับอากาศ เข้าไป ลงไปในห้องเผาไหม้เสื้อสูบกว่าเสื้อสูบ กว่าทำงานเลื่อนลงใช่ไหม กว่า <laughs> ตัว ชุดหัวเทียนคอยหัวเทียนจะ spark กว่าจะจุดระเบิดกว่าจะให้กำลังหมุนไหนจะต้องผ่านในระบบ ส่งกำลังเช่นชามคลัตช์ผ่านโซ่สายพานเนี่ยมันโอ้หลายขั้นตอนมากซึ่ง ถ้าเป็นรถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยรถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีตรงนั้นเลยก็คือ มันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะส่งตรงเลยครับมันก็เลยได้เปรียบในเรื่องของพละกำลังอัตราเร่งและก็การตอบสนองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่มีเกียร์นะครับไม่มีเกียร์ก็จะมีแค่ในส่วนของโหมดการใช้งาน 1 2 3 บางรุ่นก็อาจจะมี โหมดสปอร์ตเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความเร็วปลายเขาเนี่ยมันก็จะยัง สู้รถจักรยานยนต์ที่มันเป็นน้ำมันไม่ได้แน่นอน อันนี้ก็คือข้อเปรียบเทียบนะ แล้วก็ในเรื่องของระยะทางเนี่ย รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเปรียบถ้ากรณีว่าคนที่ใช้งานเนี่ย เอาไปขับขี่ทางไกลวันหนึ่งแบบเกิน80เกิน100กิโลเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง ลำบากแล้วเพราะว่า ถ้าอย่างเป็นรถน้ำมันใช่ไหมถ้าน้ำมันหมดเราก็จอดเติมใช้เวลาไม่กี่นาที5นาที10นาทีแต่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยการประจุไฟขับเข้าไปในตัวแบตเตอรี่เนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลา ถ้าอย่างเป็นเสียบไฟบ้านก็ 3-5 ชั่วโมงใช่ไหมอย่างบางรุ่นถ้าเขามีตัว พอร์ต Type 2 อย่างเงี้ยแล้วไปชาร์จตามสถานีจ่ายไฟเนี่ยมันก็จะอาจจะเร็วหน่อยก็อาจจะไม่ถึงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเลือกซื้อเนี่ยก็ต้องมองในเรื่องของ จุดนี้ด้วยระยะเวลาของการชาร์จพลังงานกลับเข้าไป นะครับ ทีนี้ในเรื่องของความทนทานเนี่ย บางคนก็จะห่วงในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันลุยฝนได้ไหม โดนน้ำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจะมีปัญหาไหม ส่วนตัวผมก็ใช้รถทุกวันก็มีขับลุยฝน ล้างรถก็ล้างปกตินะเพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงในการฉีดเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า ตัว รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ มีการซีลในจุดที่สำคัญไว้แล้วนะครับมันก็จะสามารถเขาเรียกว่ากันน้ำได้ในระดับหนึ่งซึ่งเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่ใช่ว่าแบบขับไปลุยน้ำท่วมไปจมอะไรอย่างนั้นก็ น่าไม่น่าจะไหวนะ <laughs> แต่ถ้าน้ำขังน้ำท่วมฝนตกอย่างเงี้ยแล้วก็ น้ำท่วมแบบกรณีที่ว่าไม่สูงนะแล้วก็คงลุยได้ไม่มีปัญหา คราวนี้ใช้มาก็ไม่เคยเจอปัญหาเกี่ยวว่าน้ำเข้าระบบรวนอะไรอย่างนี้เลยนะ3 เดือนที่ผ่านมานะ ก็ น่าจะไม่ใช่ข้อที่หลายๆคนจะต้องกังวลมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องปัจจุบันเนี่ยคือมันก็มีหลายๆค่ายนะเรื่องทะเบียนก็คือสามารถ จดได้แล้วนะสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าอย่างคันที่ผมขี่อยู่เนี่ย มันก็มีทะเบียนมีเล่มถูกต้องนะครับก็ต่อภาษีรายปีได้นะ ซึ่งในส่วนของภาษีเนี่ยผมบอกเลยว่ามันถูกมาก ถูกจริงๆปีละ50 บาท ส่วนพรบเนี่ยก็จะอยู่ที่ปีละ300กว่าบาท ก็ถือว่าถูกมากเลย นะครับ ก็ หลายๆคนก็ ลองมองดูเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ซึ่งมันก็ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเทคโนโลยีอ่ะมันมาในถึงจุดที่เราสามารถเอามาใช้ในการขับขี่ในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่น่าเกลียดแล้ว นะครับก็ ผมก็หวังว่า ตัว คลิปวิดีโอนี้ที่ผมทำนะครับก็คงน่าจะเป็นประโยชน์นะแต่หลายๆคนที่ กำลังสนใจกำลังหาข้อมูลแต่ยังลังเลหรือยังกลัว ว่า มันจะมีปัญหาไหมมันจะดีหรือเปล่าผมขับไปมันจะพังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าณปัจจุบันเนี่ยคนที่ จะเอามาใช้ในการขับขี่ทั่วไปในระยะ60 70 80 กิโลเนี่ย มันคุ้มค่าครับ ค่อนข้างคุ้มค่าเลยแล้วก็ขับในเมืองเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะ ด้วยสมรรถนะของมันแล้วก็ความคล่องตัวเนี่ย อัตราเร่งเนี่ยดีมาก ถ้าได้ลองขับก็ น่าจะลืม <laughs> ลืมรถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันไปเลย เพราะว่า feeling ในการขับขี่การตอบสนองเนี่ยมันดีจริง ๆ นะครับ ก็ และสุดท้ายนี้ผมก็ฝากไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกัน ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสยังไงก็เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ ตอนนี้ผมต้องขอตัวไปขี่รถเล่นก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ